เปิดตำนานเป้าเก็งเต๊งบ่อนไก่ เรื่องที่ ยี่สิบห้า ภายใต้กฏธรรมชาติ ศิษย์เส้าหลินใต้ หนีราชภัยแล้วออกบวชเป็นพระภิกษุที่สุดแล้วต้องลาสิกขาเพื่อความคล่องตัวแล้วหนีมาเมืองไทยทางทะเล ขึ้นฝั่งที่เกาะภูเก็ต ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบ เหล่าฮวบซือกง มีส่วนสำคัญในการวางรากฐานงานกินเจ ดังที่เห็นกันในเทศกาลกินเจของลูกหลานจีนโพ้นทะเล สหายเอ๋ย ข้อมูลจากอุบาสกศิษย์เส้าหลินใต้ บิดาของอาจารย์ธีรทาสได้อ่านรายงานตรงเข้าต้นสังกัด คือเส้าหลินใต้ จึงรับรู้เรื่องราวต่างๆ พร้อมรายละเอียด เนื่องจากท่านอยู่ในกองเอกสารของสำนักนี้ จึงรู้เรื่องราวตลอดมาจนในที่สุดแล้ว เนื่องจากอุปสรรคบางอย่าง และมีเหตุสงคราม จึงทำให้มีการติดต่อขาดตอนไปกว่า ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว เมื่อเป็นเช่นนี้ อาจกล่าวได้ว่าเป็นคราวหนีเป็นคนสุดท้าย เพื่อมาสืบหาตามเรื่องราวส่งกลับไปต้นสังกัดการมาครั้งนี้ ได้นำต้นฉบับภาษาจีน หนังสือศิษย์โง่ไปเรียนเซนมาด้วย เนื่องจากสำนักเส้าหลินรู้สึกเสียดาย กลัวหนังสือนี้จะมีภัยถึงขั้นหมดเชื้อสูญพันธุ์ จึงให้ศิษย์เซนผู้นี้นำติดตัวมาเมืองไทยด้วย นอกจากนี้จะต้องสืบหาศิษย์รุ่นพี่คือแปะโคเซียน สอง แปะบาง ขอวกกลับมาเรื่องงานกินเจในเมืองจีนนั้น เขามีมากกว่าพันปีแล้ว แต่สำหรับชาวจีนโพ้นทะเลบางประเทศ โดยเฉพาะเมืองไทยที่กำลังจะมีงานเทศกาลประจำท้องถิ่น ได้รับความนิยมจากสังคมไทยอย่างน่าชื่นชม ดังจะเห็นภาพผ่านสื่ออีกไม่นานนี้แล้ว จึงขอสรุปโดยย่อว่าเรื่องแรก งานกินผักของเมืองไทยจะมีให้ได้ยินกันนั้น ทางภาคใต้ของไทย จะเรียกว่างานกินผัก คือเมืองตะกั่วป่า ท้ายเหมือง พังงา ภูเก็ต ตรัง และเมืองอื่นๆมีประวัติความเป็นมาคือ ผู้นำพิธีกรรมการกินเจจากเมืองจีน เป็นคณะงิ้วนั่นเอง ต้องเข้าใจว่าคือขบวนการลี้หนีภัยของศิษย์เส้าหลินใต้ หนีราชภัยภายใต้เหตุผลทางการเมือง จากราชวงศ์หมิงล่มสลาย แล้วก่อตั้งราชวงศ์ใหม่ เป็นชาวแมนจู ก่อตั้งราชวงศ์ชิงนั่นเอง สำนักเส้าหลินในขณะนั้น มีการเตรียมตัวภายใต้ยุทธวิธีที่ต้องถอย ต้องหนีออกจากประเทศ ได้วางแผนไว้เป็นอย่างดี ด้วยภูมิธรรมความรู้ที่โดดเด่นชัดเจน ให้สังเกตว่าด้วยเหตุผลดังกล่าว จึงมีการเตรียมแผนงาน มุ่งไปเรื่องวัฒนธรรมจีน นำด้วยลัทธิเต๋า ตามมาด้วยพุทธและขงจื้อ ในยุคแรกนั้น ลัทธิเต๋าคงต้องนำแน่นอน จากสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม และชัดเจนเลยว่า อย่ามองดูแค่นักแสดงงิ้ว ให้ลองดูว่าบทละครงิ้วนั้น คือผู้เขียนบทกำกับ จึงมีความสำคัญมาก เป็นศิษย์เส้าหลิน เป็นศิษย์เส้าหลินระดับความรู้เก่งกาจเชี่ยวชาญมาก เป็นระดับนักปราชญ์ มีความรู้ความสามารถด้านอักษรศาสตร์ จึงเชี่ยวชาญที่จะผูกเรื่องราวให้เกิดความตื่นเต้น เร้าใจคนดู แล้วเจาะจงใจเสนอเรื่องราวที่จะมาเกี่ยวโยงกับการกู้ราชวงศ์หมิงให้ฟื้นกลับมาดังเดิม แล้วในที่สุดนั้นฟื้นไม่ได้อยู่ดีเรื่องที่สอง งานกินเจ ของชาวกรุงเทพและภาคกลางนี้เป็นความต่อเนื่องมาจากคณะเล่นงิ้ว กล่าวได้ว่าศิษย์เส้าหลินชุดหลังนี้เป็นสายนักบุญไม่เกี่ยวกับการเมืองเลย ต้องหนีภัยมาเพื่อรักษาชีวิตและเคยเป็นขุนนางชั้นสูงในราชสำนักเป็นนักปราชญ์ทั้งทางโลกและทางธรรมที่ต้องหนีภัยมาบวชเป็นพระแล้วแอบซ่อนตัวอยู่ในสำนักเส้าหลินใต้ จากนั้นด้วยความรู้ทางธรรมอย่างดีในด้านพุทธเต๋าและขงจื้อ โดยการปฏิบัติได้จริง สามารถนั่งเข้าฌานได้ตลอดทั้งคืน เมื่อเข้าถึงฌานสี่แล้วตายในฌานสี่ เมื่อกำหนดอย่างนี้ได้สังขารจะไม่เน่าไม่เปื่อยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ท่านได้นำทีมนักบุญมาขึ้นฝั่งที่เกาะภูเก็ต จากนั้นเดินทางขึ้นกรุงเทพ จะแวะตามเมืองต่างๆ จนในที่สุดอีกสองปีต่อมาได้เลือกสถานที่เหมาะสมตั้งโรงเจ ดังมีการจารึกเป็นหลักฐานว่าได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อสร้างโรงเจพังม่วง อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี ศิษย์เส้าหลินสายนักบุญ ชั้นนักปราชญ์ท่านนี้ คือเหล่าฮวบซือกง มาวางรากฐานงานกินเจของเมืองไทย ตามแนวโพธิสัตว์อวตารสูตร คือการปรับตัวเพื่อความคล่องตัวและเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของเมืองไทย ท่านจะส่งเสริมให้มีการสวดพระสูตรต่างๆมากมาย เรื่องการสวดพระสูตรในอดีตนั้น เนื่องจากโรงเจบ่อนไก่เป็นศิษย์สายอุบาสกเส้าหลินใต้นี้ มีการปฏิบัติช่วงกินเจเป็นไปอย่างเข้มงวดและเข้มข้นมาก จึงมีบุญบารมีในการรักษาวัฒนธรรมจีนแนวนี้ได้อย่างน่าศรัทธายิ่งนักด้วยกาลเวลายาวนานหลายปี สินแสเล้าเส้งง้วน ผู้เล็งการไกลด้วยสายตาที่เข้าโฉลก ซากักมัก ตามลักษณะจากตำราโง่เฮง จะมองเหตุการณ์ได้ทะลุและเข้าใจเหตุการณ์ของโรงเจในภายหน้า ดังนั้นทางผู้อาวุโสของทางบ่อนไก่และโรงเจเขาช้างได้ลงความเห็นและตัดสินใจมอบภาระดูแลโรงเจนี้ต่อไปให้กับอาจารย์ธีรธาตุเพื่อรักษาและประคองให้งานกินเจจะได้ดำเนินต่อไปยังคงรักษารูปแบบเดิมไว้มิให้เพี้ยนไป ปีนี้เป็นปีที่สาม อาจารย์ธีรธาตุเริ่มวางมือเพื่อพักผ่อนด้วยวัยชรา วางไว้บนบ่าสองข้างของส.ธโนฆาภรณ์และมีคุณสมศักดิ์ตีระไพบูลย์อุปนายกของโรงเจนี้เป็นผู้สนับสนุนการดำเนินงานโรงเจนี้ภายใต้กฎธรรมชาติและกฎแห่งการแปรเปลี่ยนของคัมภีร์อี้จิงนี้ โรงเจนี้จะเปลี่ยนไปในทางที่สร้างสรรค์ โดยมีกิจกรรมเสริมเพิ่มขึ้นมาเพื่อปรับให้เข้ากับสังคมและสิ่งแวดล้อม คือมีบริการอาหารเจสำหรับชาวชุมชนที่เดินผ่านหน้าโรงเจ เพื่อมารับอาหารเจไปชิมตามอัธยาศัย ทั้งนี้จะเป็นไปตามความเหมาะสมและสิ่งของเช่นผัก เห็ดหอม เต้าหู้ และอื่นๆของวันนั้นอมิตพุทธ ส.ธโนฆาภรณ์ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาที